ผัดมาม่าเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอาไป
หนึ่ง สอง สาม
เอ๊ะ เอา
ต้องใส่เสียงนะ
ใส่ ไม่ได้มีกระทงกระเทียม ใส่ฟอง
นะ
ตามสูตรเลย แซ่บนะครับสูตรนี้ โอ้ย ไปกันเด้อครับพี่น้องเด้อ จานก่อนนะ
ลืม
อ้าว กินบาดนี้ บ่สนใจหยัง สาววุ่นนี่ <laughs> ใช่ไหม
หิวข้าว
เดี๋ยว นี่ไส้นำครับพี่น้อง ไส้ย่าง กินไหมไส้ย่าง
ไม่
อร่อยไหม ผัดมาม่า
ก็มาม่าใส่ไข่ใส่เครื่องปรุง
เคย ไม่อร่อยเลย
อร่อย อร่อย
ไม่อร่อย ทำกินดิ
เดี๋ยวตัวสั่งแม่ทำให้กิน อร่อย อร่อยที่สุดในโลก โลกไหนก็ไม่รู้
ทำเองเนี่ย อิ่มอร่อยด้วยมือเรา ถั่วฝักยาวไง
เหนียวหนึบ
มันตั้งมือ นี่ ตรงกลาง ผัดมาม่าแบบแซ่บครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่นำคนเฮ็ดน่ะนะครับ อะไร มันจะบอกไม่อร่อย อืม